เตรียมเอกสารก่อนจดทะเบียนสมรสที่ประเทศมาเลเซียต้องเตรียมอะไรบ้างคลิปนี้ต้ามีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่องอา tatar buapradith นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต้าจะมาแชร์ในตัวของเอกสารและกันโนที่ต้าเดินเรื่องเองทั้งหมดนะคะ โดยก่อนที่จะกลับมาเดินเรื่องที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ต้ากลับไทยไปเอาเอกสารดังนี้นะ และหลังจากนั้นทำตามนี้เลยค่ะ
เคลียร์เอกสารที่ต้องแปลแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือมีหลักๆเอกสารก็พวกสูติบัตรทะเบียนบ้าน
บัตรประชาชนภาษาอังกฤษ
บัตรประชาชน แล้วก็พาสปอร์ตเนาะ
ใบโสด
อ่าแล้วก็ใบโสดนะคะ ประมาณนี้ใบละหกสิบริงนะคะ ก็นับแต่ละใบไปว่าเรามีกี่ใบเนาะอ่ะแล้วก็รอปกติก็คือมาวันนี้วันถัดไปได้
พรุ่งนี้ได้
แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยจะได้มะรืนนี้นะ และวันนี้วันรับเอกสารนะคะ ได้เอกสารแล้วเรียบร้อย
หลังจากที่ได้รับเอกสารแล้วเรียบร้อยนะคะ พวกต้าก็คือนัดวันกันเลยนะคะ เราจะต้องเดินทางไปที่พุทธจายานั่นเอง ซึ่งการเดินทางมาที่นี่นะคะ ต้าแนะนำว่าให้พักอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ราชการเลยนะคะ ต้าเลือกเป็นโรงแรม Mercure Hotel ค่ะ ซึ่งจะอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ที่ต้าต้องไปเลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นที่ เจ พี เอ็น พุทธจายานะคะ แล้วก็จะต้องไปที่ Foreigner Affair ด้วยค่ะ โดยที่จะต้องนำเอกสารของเรานะคะ ไปรับรองแล้วก็ยื่นเพื่อที่จะขอการจดทะเบียนสมรสนั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนดังกล่าวนะคะ จะเป็นแค่การยื่นเอกสารแล้วก็ตรวจสอบเอกสารเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะได้รับเป็นซองที่เขาจะเรียกว่าซองปิดผนึกอะทุกคน ซึ่งเราจะต้องนำซองนั้นนะคะ รวมไปถึงเอกสารที่เราได้รับการรับรองแล้วเรียบร้อยเนี่ย ยื่นให้กับที่ เจ พี เอ็น ของที่ที่อยู่ของคู่สมรสของเราค่ะ อย่างเช่นคู่สมรสของเรานะคะใน ไอ ซี เนี่ยเกิดที่ปีนัง เราก็จะต้องไปยื่นที่ปีนังนะคะ สาขาที่เป็นตามทะเบียนบ้านของคู่สมรสของเรานั่นเอง โดยหลังจากที่ เจ พี เอ็น นะคะ เขาตรวจสอบเอกสารแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะต้องรอนัดวันที่เราจะไปจดทะเบียนนะคะ เขาก็จะมีวันที่ว่างนะ เราก็จะต้องเช็คว่าอ่ะวันไหนเราสะดวกนะคะ ที่จะเข้าไปค่ะ ซึ่งจริงๆ process ถ้านับจากที่ไทยนะคะ จนมาถึงวันก่อนจดทะเบียนเนี่ย จริงๆใช้เวลาอย่างต่ำเนี่ยประมาณ สาม เดือนสำหรับต้านะ เพราะว่าต้าก็จะต้องมีการจัดตารางว่าจะสามารถเดินทางกลับไทยได้เมื่อไหร่นะคะ จริงๆการแปลเอกสารของที่ไทยอย่างเช่นใบสูติบัตรนะคะ ใบบัตรประชาชนของเราที่ต้าได้ทำการแปลเตรียมมานะคะ รวมไปถึงพวกเอกสารต่างๆ เช่นใบโสดอะไรอย่างเงี้ย จริงๆวันหนึ่งอ่ะก็เสร็จนะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ process การเดินทางต่างๆนะคะ หลังจากนั้นพอเรากลับมาที่ปีนังนะคะ แล้วก็ยื่นรับรองให้ทางกงสุลเขารับรองเอกสารของเราให้เนี่ย จริงๆรอไม่นานอย่างที่บอกก็คือส่งวันนี้อาจจะได้วันถัดไปหรือว่ามารืนนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เคลียร์เอกสารการแปลในฝั่งปีนังแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องหาเวลาเดินทางไปที่พุทธจายาค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะ take time หน่อยสำหรับของฝั่งต้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยสะดวกหรือว่ามีเวลาอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาที่สั้นกว่าค่ะ และต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ